นุกกูเข้ามากูไปทำบ้านไฟไหม้วะเนี่ยบ้านเราไฟไหม้อ่ะ
โอ้โหเหลือแต่ก็
<laughs> ได้ที่อยู่บ้านเราแล้ววะ
ที่ไหนที่ไหน
นี่ไงเนี่ย
เออเออดีดีทำเลยอย่างนี้เลย
ทำบ้านไฟไหม้วะ กูเลยว่าเดี๋ยวกูจะพามึงไปที่ใหม่ดีกว่า
มึงต้องมึงต้องเสียมึงต้องเสียใจด้วยมึงทำหน้าเสียใจดิเอ๊ะทำไมมึงทำหน้าหน้าไม่เสียใจเลยว่าบ้านมึงไฟไหม้เลยนะเว้ย
ไปไป โอ้เสียใจเลย
เราเนี่ยยังไม่เคยชนะบอสสักบอสเลยนอกนอกจากไอ้ไอ้ตัวปลาไหลที่มึงได้มามาครอบครองอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวพา ชนะทุกบอส
เราอะเหมือน เด็กน้อยหมออ้อยกำลังขึ้นน่ะ ที่พยายามจะผลักดันตัวเอง ให้ไปถึงจุดสุดยอด
แล้วเดี๋ยวพอสร้างได้สองฐาน นุ้งจำตรงนี้ไว้ด้วยนะบ้านเรา mark ไงวะ mark ไง
กูอย่าให้กูจำเลยกูความจำไม่ดีว่ะ
ก็จะงูอย่างวะคนเราอะ
<laughs> ถือว่าเป็นคำชม
เดี๋ยวเราสร้างบ้าน
แล้วกูต้องทำไงวะเนี่ยกูจะสร้างช่วยมึง
สร้างบ้านดิ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูออกแบบบ้านเองครับ
อ่ามึงออกแบบบ้านมึงทำบ้าน
เออ กูเป็นแบบเขาเรียกว่าสไตลิสต์อยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้กูจะทำเป็นกองไฟเอาไว้แบบ นั่งจิบไวน์จิบเหล้า
เอโดเอโด
สังสรรค์กันตรงนี้นะ กูเชิญเชิญมา
ไอ้ยยุคมึงเป็นกองไฟอ่ะยุคกูเป็นปล่องไอ้อันนี้ดิปล่องควันน่ะดิ
อุ้ยมันนอกอย่างปอกฟัน
เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรที่ที่ ที่บ้านคนรวยเขามีกันอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเตาผิงไว้จัด
เออเตาผิงเตาผิง <laughs> ปล่องไฟ
ปอกควัน
<laughs> มึงคอยดูบ้านกูได้เลยครับไม่ใช่บ้านมึงดิต้องบอกว่าบ้านเรา
เอา บ้านเราบ้านเรามันต้อง
บ้านเราบ้านเรา
เอาไปยื่นในใส่น้ำไปดิมันสวยๆดิ
เอ
บ้านริม้น้ำอ่ะ
ย ไม่ต้องพูด
เออบ้านริมน้ำแบบ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
โอ้มันก็สร้างเร็วหน่อย
เออมึงใจเย็นดิมึงจะได้อยู่แบบบ้านหลังสวยๆแบบ ไม่มีใครเทียบเท่าอะแบบทุกคนเห็นปุ๊บแบบโอ้ได้ได้ได้ เรื่องมาก
สามเหลี่ยมนะจ๊ะ
เรื่อง
อันนี้อะไรอ่ะทางลงเล่นน้ำเหรอหรือว่าอะไร
<laughs>
<laughs>
นี่ นี่แหละดี
เอา
มึงมึงจิต
กูสร้างบันไดให้แล้วเนี่ยเห็นไหม
มึง มึง จิต จิตวิญญาณมึงมันไม่ถึง
<laughs> ก็นี่ไงบันไดเนี่ยเอาไว้เลย
อันนี้ โอ้ยโอ้ยคน
ไม่พอว่ะ
ไม่วางไม่ได้วะเนี่ยวางได้แล้ว เอออืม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 สุดยอดสุดยอด เฮ้ยไปเล่นน้ำมาเหรอวัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่นมีของให้วัยรุ่น
หนูมีเมล็ดเบอร์รี่ปะ
วัยรุ่นให้ของหนึ่งเม็ดวัยรุ่น อืม
หาเมล็ดเบอร์รี่แบบ
อืม
มึงนี่ไม่ช่วยเลย เนี่ยมึงไม่ตั้งใจแล้วเนี่ยมึงไม่ตั้งใจเลย
ดีว่ะ เฮ้ยทำไมไม่ตั้งใจฉาด้าดับฉาด้าดับ
ต้อง ต้องการหิน
ให้กูทำอะไรนะสร้างที่นอนเหรอ
สัตว์เลี้ยงเออสร้างที่นอนเนี่ย
เข้ามาอีเลฟเฟน
ว่าเราสู้บอสได้แล้วว่ะมึงคิดว่าไง
โหดูเลือดดิเลือดยังไม่เต็มเลย เนี่ยมึงมาห้าวอะไรตอนเนี้ยกูเพิ่งให้อีเลฟเฟนฮิวให้เมื่อกี้ นอนไหม นอนเลือดขึ้นป่าวะ
ขึ้นขึ้นกดนอนเลย
เออนอนเลือดขึ้นไว้
ว่าเราสู้ไหวแล้ววะ
กูไหวอยู่แล้วกูอ่ะมึงมาเป็นแบบ ภาระพันขาพันแข้งกูไง
ไปเลยปะล่ะ
ไปไหนอะ
บอสไง
ยังไม่เต็มเลยเลือด
เอาตัวเวลสิบห้า
ใจเย็นใจเย็น
เอาบอสแพนคิงอ่ะ ว่าเราสู้ไหวมึงเชื่อกูดิเข้ามาเร็วไอตัวนี้มาอีกแล้ว
มาเลยมาแล้วมาแล้วมาไปแมวเงา เปิด อุ้ย สุยหัว อุ้ยเอายิงไม่โดนอ่ะ
ไปเลยลูกพ่อ
อุ้ยทำไมมึงเป็นกวางอ่ะ
เอาอ๋อสัตว์กูลูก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 สัตว์กูวะเอาไม่ใช่นี่ ไปเลยกวางลูกพ่อกวางเรดเดีย
เอามัน อุ้ยอืมอืมอืมใช้ได้นี่
ไปเลย
ใช้ได้อุ้ยกูโดนพันพันขาพันแข้ง
นุกจับจับเลยนุกจับเลย
มาอยู่กับพ่อซะอีเลฟเฟนดับเบิลชื่ออะไรวะ ไม่ได้
ไปอยู่กับพ่อ
มาอยู่กับพ่อเอามึงเหรอ ตากูตากูต่อไป
เออเดี๋ยวมันตายก่อนอ่ะเอานุกกูเร็ว นุก
เข้ามาเข้ามา มาเถอะอยู่ด้วยกันเถอะ อย่าอยู่ด้วยกันเถอะ อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย มาอยู่ด้วยกันเถอะมาอยู่ด้วยกันก่อนมาอยู่ด้วยกันก่อนมันจะตายแล้วก็ก็เออ ไม่ได้อยู่กับ
ไอ้เชี่ยบอลเราตายหมดเลยมึงดูดิ
โอ้แม่ง
ตายหมดบ้านเลยบอลกู
โอ้โคตรโหดเลยแล้วทำไงเนี่ย
เดี๋ยวกูเอามอนตัวใหม่ใส่
เก่งนักนะเจ้ามาบุกถึงถิ่นข้าเลย
แต่ว่ากูมีนะตัวนั้นอ่ะนี่ เห็นไหม
แล้วทำไมมึงมีอ่ะโอ้มึงเนี่ยนะแล้วไม่เอาออกมาช่วยเพื่อนเมื่อกี้ แมวเหงา
ไม่เอาไม่เท่
แมวเหงากูเจ็บปวดเลย
ปะ
และนกอ่ะนกนกเก่งปะหมาป่าเก่งปะ
ไม่นกเอ้ามึงมีหมานี่มึงไปขี่หมาไปกูดิ
ไหนอะขี่ไงอะ
เอ้ามึงมีว่าหมาตัวเนี้ยมีแล้วนี่มึงทำยังที่ขี่อ่ะ
ยังไม่ทำที่ขี่เออเหรอ
ทำแล้ว มึงเอาหมาออกมาดิปาหมาออกมาก่อน
เออเดี๋ยวพูดมา ออกมาสนุปด็อก ขี่ แล้วไปไหนวะนะฮู้
เออไป
ยูฮู อีกรับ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  ไอ้เขี้ยวเขี้ยวจู่โจมนี่คืออะไร
น้องทำอะไรวะ ว่า skill ไงมึงเอาหมาแบบพ่น skill ใส่ได้นะ เนี่ยเนี่ยดูนะเนี่ยพ่น skill ใส่หมด
อุ้ยโคตรเท่ แล้วยิงยิงยิงไงในธนูอะคลิกขวา อ๋อคลิกขวาแล้วเฮ้ยคลิกซ้ายแล้วคลิกขวา เฮ้ยเท่เท่เท่ก๊อฟไอ้นี่เอาปะแมวมอดเนี่ยก๊อฟ
ยังยังยัง
มอเลสเนี่ย
ไป
เฮ้ย เฮ้ย เอาไปพนม เฮ้ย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 
มึงต้องเอาแล้วกวางอ่ะเมา
มันเก่งปะ
เก่ง
ย่า
อุ้ยเหี้ย
หัว
ว่า
หัว
ว่าเราลงสายโอ๊ะลุก
ไม่ต้องห่วงเพื่อน ลบว้าวจ้า
ไปเลยลูกพ่อ
จ้าหัวหัว
แมงมอส
หัวหัว โอ้บนบนตัวนี้
ช่วยกูด้วยนุ๊กกูจะตาย
ขับยากว่ะ
เฮ้ยนุ๊กมึงเลิกนุ๊กเลิกสับได้ไหม
หัว ไปเลยหัวหัว
นุ๊กมึงเลิกสับได้ไหมมึงเอาตัวอื่นมาสู้ดิ
ลง ลงไงลงไง ลงแล้วกูลงแล้วเพื่อน
กด F ค้าง
โอ้ยกูปีนต้นไม้ มึงยังมีอารมณ์จะปีนต้นไม้อีกนะ
<laughs>
ออกมาแมงจีนูน ไหนวะมันอยู่ไหนแล้ววะก๊อฟ เฮ้ยกู
หลังมึงอะจับดิมันจะตายแล้วนุ๊ก
ก๊อฟก๊อฟมันจะจับมันจับ
นุ๊กข้างหลังมึงตายโอ้โหเหี้ยข้างหลังมึงตายเลยมึง
โอ้ยี่สิบหก นี่นี่เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้น่าจะได้เฮ้ยได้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 
เย้เย้
ไป let's go
มึงเหลือเยอะปะไอ้ที่จับอะ
ที่จับงั้นเหรอเหลือสิบสอง
สิบสอง
ก๊อฟมึงฮิวดิเอาช้างมอดมาฮิวดิ
กูกูเลิกเอาช้างมาแล้ว
อีเลฟเฟนสแมนอะ
กูไม่ได้เอาช้างมาแล้วอะ กลับฐานก่อน
ไปไอเล็บขาว
ของหมด ยังไม่ได้ไปไหนเลยของกูหมดแล้ว
เนี่ยเหรอมาแค่นี้นะ
นั่นน่ะสิ
<laughs> เอาละครับขอจบคลิป
ไปหาลูกธนูก่อน
วูลูกธนูกูคราฟไว้เป็นร้อยอ่ะโอ้ยตอนนี้เหลือห้าสิบแล้ววะ
นุกไป
กระดูก
ว่าเรา มีลูกธนูแล้ว
เส้นใหญ่ ไม่มีว่ะก๊อฟ
กูน่าจะพอมั้ง
ไปดิไปไป กูรอ
แต่กูมีที่จับสัตว์เจ็ดอันเองอะ
กูมีที่จับสัตว์สิบสองอันพอไหม
อ่ะแต่ ไม่รู้อ่ะลองปะ
ไปเลยไปไป
เนี่ยแพนคิงอ่ะ
แพนคิงคือ
บอสไงบอสสี บอสนกอ่ะ
มึงอยู่ไหน
วาร์ปตามมาเลย
มึงอยู่ไหนวะเนี่ย โกตัวนี้ไม่สู้มั้ง กูจำได้
เนี่ย อืม
อีความเดิมตอนที่แล้ว
เราสู้
เราโดนเหยียบทีเดียวแตก
เราไหวเรา
ออกมาเอ้อ เหี้ยโคตรโหด
เราไหว เข้าไปดันเจี้ยนเจอกัน
มีอย่างเดียวที่มึงจะทำได้ในตอนนี้คือมึงต้องลบ
ไปเลยลูกพ่อ
ลบล้างสถาบันนี้ซะ
ลุกมาเร็วเข้ามายัง
ออกมา เม็ดมะขาม หูยิงเข้าเจ็ดเองอะก๊อฟ
ไหวเราไหวนุกนุกทุกคน
โถวะ นั่นไง
นุก
นั่นไง
นุก เอาสัตว์เลี้ยงเอ้ยเอาเอาไอ้นั่นมาก่อนดี น้องมันอ่ะ
อย่าขยับอย่าขยับ
เราต้องฆ่าลูกน้องก่อนเลย
ลูกน้องกูจะตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วลูกน้องตายไปเลย
อุ้ยอุ้ยโดนแช่แข็งก๊อฟ ใครแช่แข็ง
ไม่เป็นไรอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
กูไม่กลัวอยู่แล้วอุ้ยอุ้ยหลบก่อนหลบก่อน
นุกเอาลูกน้องมาก่อนนุก เอาลูกน้องมาก่อนลูกน้องมันแรง
อีเลฟเว่นออกมาลูกฮิวลูก สู้เขา สู้เขา อุ้ยเล็งเล็งกูนี่หลบอ้าวเป็นไงล่ะกูมีแบบภูมิภูมิต้านทานอ่ะอ้าว อืม
นุกนุกนุกจะตายนุกนุกชุบหน่อย
อุ้ยหลบหลบ
นุกชุบหน่อย
อุ้ยหลบหลบหลบ หลบ อี พี นี้กูชุบมึงเหรอ อี พี ที่แล้วกู มีมึงชุบกูนะ
กูได้แปดร้อยแล้ว ชุบกูหน่อย
อืม มึงอยู่ไหนวะ
ในข้างข้างหัวใจเนี่ย นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยหลบเนี่ยเนี่ยดูดิรีเฟกอ่ะ อ่ะ
มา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 ชุบกูมาชุบกูชุบได้แล้ว อุ้ยบอสกูตายเฮียแล้ว เอาตัวอะไรไปสู้ต่ออะอะไรเนี่ย
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอุ้ยตดทำไมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีอีลีเฟนกูช่วยอยู่
อีเฟนมึงดีว่ะ
อ่าอีลีเฟนกู
อี เฟนมึงไปแล้ว
ก๊อฟก๊อฟมันเล็งมันเล็งมึงมันเล็งมึงก๊อฟเพื่อนเออ
ลุกอีเฟนมึงไปแล้ว เราไหวเราไหวเว้ย
เอาออกมา มึงเอาออกมาสักตัวมึงเอาออกมาตัวเอาไปเลยโกดัก
นี่ไงกูเอานกไปแล้วกูเอานกไปแล้วโอ้โหตัวแต่ละตัวมันโคตรขี้กากเลยอ่ะ
มาเว้ย <laughs> สู้เขาโกดักลูก ลบลบอ้าวนึกว่านึกว่ายิงกู อ่าเอามันโกดักลูกอืม
นี่เป็นไงเจอนก
ลบ
โอ้
ลบอุ้ยโอ้โหหลบไม่พ้นก๊อฟ
ไม่เป็นไรกูช่วย คานมาคานมา
คานมาแล้วคานมาแล้ว
คานมาเร็ว
มันสุดแค่นี้มันคานเร็วได้แค่นี้เพื่อน เฮ้ยจะชนะแล้วก๊อฟเลือดอีกสองร้อย มึงหลบดีๆนะ
เอ้ยสัตว์เลี้ยงกูตาย
เฮ้ยมันมีมันมีนกช่วยมันมีนกช่วย สาม สองหนึ่งเฮ้ยกลับมาแยกแยกก่อนก๊อฟแยกก่อน
คนสุดท้ายแล้วไปเลย
ไปเลยแมวมอด ไม่รู้แมวมอดจริงหรือเปล่าแมวมอดไว้ก่อนอืม มามาร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่ง หกสิบอืมสี่สิบจับได้ปะก๊อฟจับ
จับจับลุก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 เอาเอาสัตว์จับลุกเอาสัตว์จับ
มาอยู่กับพ่อกี่เปอร์เซ็นต์
ผัดกันจับผัดกันจับ
ไม่บอกไม่บอกเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะก๊อฟ
สี่เปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์
กูไม่เห็นเปอร์เซ็นต์เลย
ลุกมา จับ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 
จับแล้วจับแล้วสิบหกเปอร์เซ็นต์สิบหกเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเจ็ดเฮ้ยสี่สิบแปดอุ้ยเก้าสิบเอ้ยร้อยได้เว้ยเย้ เย้เย้เย้
เนี่ยเห็นไหม บอกแล้วเราไหว
เฮ้ยโอเค สุดยอด
เรามันของจริงปาร์ตี้เราอ่ะ
ของจริงของจริงไม่อยากจะเอ่ยเท่าไหร่หรอกนะ
เฮ้ยมึงไปเอาบอสเข้าตี้นุ๊ก
ได้ไปเราต้องกลับก่อนใช่ปะ
กลับก่อนกลับก่อน